สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันรัตนมนเทใต้ค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
เจอกับเราสองคนแบบนี้นะคะ มาติดตามอัปเดตเรื่องราวข่าวสารได้ผ่านทางรายการของเรานะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปเริ่มต้นกันที่สาระน่ารู้กันก่อนค่ะ สาระแรกในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเริ่มกันที่ประเทศอิสราเอลค่ะ ยังมีรายงานต่ออีกวันนะคะ ด้านของดร.สุวัฒน์ สิทธิหล่อ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะนำคุณสามารถพยัคฆ์อรุณนะคะ คุณเดชฤทธิ์ภพธีรธรรม แล้วก็ครูกบภพธีรธรรม ไปสอนเรื่องของศิลปะมวยไทยในโครงการส่งเสริมเส้นทางการท่องเที่ยวศิลปะมวยไทยในอิสราเอล ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ตามคำเชิญของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟในภาพไปเปิดสอนที่สปอร์ตฮอลล์รัฐอิสราเอลนะคะ โดยงานนี้ค่ะมีชาวอิสราเอลนั้นมาเรียนกันอย่างคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะ
ต่อกันที่สาระที่2นะครับไปกันที่ประเทศอังกฤษครับคุณบิ๊กสุภวัฒน์วรมาลีแล้วก็ทางด้านของดร.นริศาเชื้อวิดุลยังมีการรายงานจากการจัดงานเทศมหาชาติที่วัดพุทธประทีปในกรุงลอนดอนนะครับซึ่งวันนี้ก็จะพาไปพูดคุยกับชาวไทยที่ไปร่วมงานดังกล่าวแล้วก็ยังมีแฟนรายการกันด้วยนะครับไปติดตามชมกันครับ
เอาละครับตอนนี้ยังอยู่กับกลุ่มนะครับคนไทยที่มาร่วมงานเทศมหาชาติสวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับเป็นไงฮะวันนี้มาฟังเทศฟังธรรม
ค่ะก็ดีค่ะเพราะนะปีละครั้งก็จะพยายามที่จะมาทุกปีค่ะ
อ๋อครับดังนั้นวันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับโชคดีนะครับแล้ววันหลังโอกาสมาเจอกันใหม่อีก
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ๆแนะนำตัวหน่อยนะคะมาจากไหน
ค่ะ ดิฉันชื่อเฟื่องฮาริสค่ะอยู่ใกล้วิมเบิลดอนนะคะ
อยู่แถวนี้
มาซื้อบ้านใกล้วัดขับรถประมาณ10 นาที
ค่ะแล้วพี่ล่ะคะ
ป้าดีกว่านะคะ
ป้าค่ะ ป้า
ป้าอยู่ตรงที่เซาท์ฟิลด์เลยค่ะ
ค่ะก็อยู่แถวนี้เหมือนกันนะคะ
อยู่แถวนี้เหมือนกันป้าก็เป็นคนเชียงใหม่
อ๋อเป็นคนเชียงใหม่
เป็นคนเชียงใหม่แล้วก็มาอยู่ที่นี่แต่ก็ได้มาทำบุญ ร่วมทำบุญเทศมหาชาติทุกปีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับคุณเตชินีฮูบอลนะคะเป็นนักธุรกิจเจ้าของไทยสปา 6 สาขานะคะชื่อ Go Elephant นะคะที่เมืองดุสเซลดอร์ฟที่ประเทศเยอรมนีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากจะให้ช่วยเล่านิดนึงค่ะว่า ประวัติความเป็นมาเนี่ยก็คือเรา เริ่มยังไงเราถึงมาเปิดธุรกิจที่ใหญ่โตขนาดนี้แล้วก็เป็นระดับ 5 ดาวเลยค่ะ
ค่ะ ดิฉันนะคะหลังจากที่เรียนจบปริญญาโท
ค่ะ
ธุรกิจระหว่างประเทศนะคะที่มหาลัย ธุรกิจบัณฑิตแล้วเนี่ยนะคะก็แต่งงานนะคะกับสามีซึ่งเป็นคุณหมอนะคะแล้วก็มาอยู่ที่เยอรมนีค่ะตอนนี้ก็10
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีแล้วค่ะ แล้วก็ โดยคติส่วนตัวแล้วเนี่ยก็คือค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะคะจึงไม่สามารถที่อยู่บ้านได้เฉยๆก็เลยหาทำนะคะว่าจะทำอะไรดีนะคะธุรกิจที่ได้รับความนิยมนะคะแล้วก็คนไทยทำได้ดีนั่นก็คือนวดไทยสปาไทยค่ะก็เริ่มเปิดสาขาที่1แล้วก็ได้รับความตอบรับอย่างดีเยี่ยมนะคะก็ได้เปิด2
อืม อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
3 4 สาขาล่าสุดนะคะก็อยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ก็ทราบมาว่ามีร้านอาหารไทยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยถือว่าทำยังไงแบ่งเวลายังไงคะ <laughs> เยอะมากเลย
เวลาเนี่ยยังไงก็ต้องมีถ้าเราคิดจะทำงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อจะให้ทุกอย่างครบวงจรก็เลยจะต้องมีอาหารด้วยค่ะ
อืมค่ะ อืมค่ะถ้าท่านผู้ชมมาเที่ยวที่เมืองดุสเซลดอร์ฟนะคะก็อย่าลืมมาแวะใช้บริการสปานะคะก็คือถ้าเข้ามาที่นี่แล้วก็จะเหมือนว่าเราอยู่ที่ประเทศไทยเลยนะคะเพราะตกแต่งแบบว่าแบบบ้านเราเลยนะคะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณคุณเตชินีเป็นอย่างสูงนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
มีคนจำนวนไม่น้อยมักจะเข้าใจว่าเวลาที่เราทำอะไรผิดพลาดไปแล้วนั้นเราไม่สามารถแก้ตัวได้อีกแล้วนี่เป็นความเข้าใจที่ผิดและทำให้ใครก็ตามที่เคยทำความผิดพลาดนั้นรู้สึกหดหู่สิ้นหวังกับชีวิตแท้ที่จริงนั้นเราสามารถปรับเนื้อปรับตัวได้เสมอจริงอยู่เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้อดีตได้ แต่อดีตนั้นไม่ได้มีไว้ให้เสียใจ อดีตนั้นมีไว้ให้เรียนรู้ และก็นำมาปรับปรุงแก้ไขทำปัจจุบันให้ดีขึ้น ฉะนั้นใครก็ตามที่เคยผิดพลาดมาในการก่อน เมื่อย้อนกลับมานึกได้ว่าตัวเองเคยผิดไปแล้ว เคยพลาดไปแล้ว และเรียนรู้จากอดีตสรุปเป็นบทเรียนสำหรับปัจจุบัน คนคนนั้นก็ยังตั้งตัวใหม่ได้เสมอ เหมือนที่พระองคุลิมานซึ่งเคยผิดพลาดมา ท่านฆ่าคนมากว่า 999 คน แต่ต่อมาท่านก็ลดละเลิกพฤติกรรมเช่นนั้น กลายมาบวชเป็นพระและยังเป็นพระอรหันต์ได้สำเร็จ ฉะนั้นไม่มีคำว่าสายสำหรับคนที่ตั้งตัวตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงตนเองเป็นคนใหม่
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณวัชรินทร์วงศ์วิวัฒนฉายานะครับซึ่งเป็นเลขานุการโททำหน้าที่กงสุลประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงมอสโกประเทศรัสเซียนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับไป รับตำแหน่งที่มอสโกนี้กี่ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วค่ะ
2 ปี ก็เรียกว่าคุ้นเคยพื้นที่พอสมควร
ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้คุยที่มอสโกตอนนี้ปัญหาของคนไทยจริงๆอ่ะ มีปัญหาอะไรบ้างที่น่าสนใจ
ก็คือที่รัสเซียเนี่ยค่ะคนไทยเพิ่มขึ้นมาโดยตลอดตอนนี้ประมาณ 1,500 คน
ครับ
ค่ะแต่ว่าส่วนมากเนี่ยจะเป็นแรงงานไทยที่ไปทำใน ธุรกิจนวดแผนไทยแล้วก็สปา
ครับ
ค่ะซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะว่าทางคนรัสเซียเนี่ยนิยม ในเรื่องการไปนวดไปแผนไทยอะไรนี้มาก
ครับ
ค่ะแต่ว่าพร้อมกันนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาตามมาบ้าง อย่างเช่นที่เราพยายามแจ้งเตือนให้คนไทยทราบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการใช้วีซ่าผิดประเภท
ครับ
การเข้าเมืองผิดกฎหมายไปทำงานแล้วไม่ได้ work permit ไม่ได้ใบอนุญาตทำงานนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือไปทำงานถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างมีสัญญาจ้างแต่ว่าก่อนไปเนี่ยอาจจะมีการสัญญาปากเปล่ากับนายจ้างว่าจะเป็นเงื่อนไขอย่างหนึ่งแต่พอไปถึงไปทำงานเนี่ยเป็นเงื่อนไขอย่างที่ไม่ได้คาดหวังไว้
อ๋อหมายว่า <coughs> จะไปทำอะไรของนวดด้วย <coughs> แล้วก็ สถานที่ด้วยนะ
ค่ะอาจจะความเป็นอยู่ยากลำบากกว่าที่คิดหรือว่าในสัญญาระบุเงินเดือนไว้อย่างหนึ่ง
ครับ
พอถึงเวลาทำจริงให้อีกอย่างหนึ่ง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีถ้าที่ผ่านมาเนี่ยมีการไปถึงก็มีการเก็บพาสปอร์ตไว้เยอะไหม
มีเรื่องยึดพาสปอร์ตบ้างอะค่ะโดยนายจ้างเนี่ยเขาจะอ้างว่าเขากลัวคนไทยหนีซึ่งมันเคยมีกรณี ซึ่งเกิดขึ้นแต่ว่าทางเราก็พยายามแจ้ง ทางนายจ้างว่าคือเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้พาสปอร์ตเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลจะต้องให้เจ้าตัวถือไว้
ครับ ครับ
นะคะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ไปรัสเซียไปทำงานนี่คือขออนุญาตขอวีซ่าถูกต้องใช่ไหมฮะ
ค่ะ ช่วงหลังก็เข้าระบบถูกต้องค่ะ
ครับเพราะว่ารู้สึกทางรัสเซียเองก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็มีการประสานกันทางฝ่ายประเทศไทยด้วย
ค่ะ
แล้ว อันนี้คุยเกี่ยวเรื่อง <coughs> ชุมชนไทย เท่าที่ไปดูตอนนี้ชุมชนไทยไปปึกแผ่นมากน้อยแค่ไหน
ก็ขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่าพนักงานที่เป็นแรงงานส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไปแล้วก็พบรัก มีลูกมีหลานอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ทางฝ่ายกงสุลเราก็มีงานทะเบียนราษฎร์มากขึ้นนะคะรวมถึงพวกนักศึกษาไทยก็เป็นกลุ่มคนไทยที่มีมากเป็นอันดับที่2
ครับ
นะคะ
เอาเป็นคนไทยเป็นมากเป็นอันดับสอง
ไม่ใช่หมายถึง นักศึกษาค่ะเป็นกลุ่มคนไทยที่มีมากรองจากแรงงาน
อ๋อนักศึกษา ครับ
ค่ะ
อืม แต่ว่าที่ไปปักหลักเปิดกิจการอะไรนี่มีไหมฮะมีมากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้ยังน้อยค่ะเพราะว่าธุรกิจในรัสเซียเนี่ยค่อนข้างจะเปิดลำบาก
ครับ
ส่วนมากเจ้าของเนี่ยจะเป็นคนท้องถิ่นซะมากกว่า
อืม ก็แต่ว่าหมายว่าธุรกิจจริงๆเลยถ้าไปลงทุนเนี่ยอย่างร้านอาหารไทยนี่ มีเป็นคนไทยหรือเปล่าที่ไปลงทุนมีไหม
ร้านอาหารไทยในรัสเซียส่วนมากเนี่ยคือเจ้าของจะเป็นคนท้องถิ่นก็คือคนรัสเซียหรือว่าชาติอื่นแต่ว่าจะจ้างเชฟชาวไทยเพราะว่าคนรัสเซียเนี่ยไปเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมาก
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยมากกว่าล้านคนเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่ารสชาติแบบเป็นไทยแท้เนี่ยเป็นยังไงต้องจ้างเชฟไทยไป
ครับแต่ก็จ้างเชฟหรือจ้างแม่ครัวคนไทยพ่อครัวแม่ครัวไทย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็น เรื่องของธุรกิจที่ น่าสนใจในรัสเซีย
ได้รับความนิยมค่ะ
แล้วที่ท่านทูตตอนนี้ใครนะฮะท่านทูตที่ประจำกรุงมอสโก
ท่านทูตท่านนาวาตรีอิทธิดิษฐบรรจงค่ะ
ครับ
ค่ะท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการดูแลคนไทยโดยทาง
แล้วท่าน
สถานทูตเราก็พยายามจัดกิจกรรม ที่เป็นการส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนชาวไทยนะคะ
ครับ
อย่างที่ผ่านมาปีนี้ก็จะมีงานสงกรานต์
ครับ
ซึ่งเราได้นิมนต์พระราชไปจากที่เมืองไทย แล้วก็มีการทำพิธีเพื่อว่าเสริมขวัญกำลังใจ เพราะว่าคนไทยที่อยู่ที่นั่นบางทีเจอกับความหนาวเย็น แล้วก็สภาพความเป็นอยู่ลำบากเนี่ยพอได้เจอพระเจอเจ้าก็จะมีความสุขกันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับคุยกับคุณวัชรินทร์ ตอนเดียวคงไม่พอนะครับคงต้องขอคุยต่อในเป็นตอนที่2นะครับเกี่ยวเรื่องคนไทยใน ในรัสเซียนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys! Yay!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ช่วงนี้กลับเข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนค่ะ ไปดูปฏิทินแรกกันก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ
ใช่ครับปฏิทินแรกของเราวันนี้เริ่มกันที่ประเทศออสเตรเลียนะครับทางด้านของนายพิรวิทย์สุวรรณประเทศกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์ครับก็ได้มีการนำคุณบุญพอนาคเงินทองครับซึ่งเป็นทีมงานของรายการไปดูป้ายงานไทยทาวน์นะครับซึ่งก็อยู่ที่หัวมุมถนนย่านไทยทาวน์ที่เทศบาลนครซิดนีย์ครับซึ่งก็ได้มีการติดตั้งเป็นจุดศูนย์รวมของชาวไทยแล้วก็จะมีการทำพิธีเปิดเร็วๆนี้กันด้วยแต่เบื้องต้นไปดูป้ายของพื้นที่ดังกล่าวก่อนนั่นเองนะครับ
ค่ะ ต่อกันที่ปฏิทินที่ 2 กันบ้างนะคะไปกันที่ประเทศเยอรมนีค่ะด้านของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินและ Amnesty for Women ค่ะขอเชิญฟังบรรยายเรื่องวิธีการแก้ปัญหาครอบครัวและการอยู่ให้เป็นสุขในต่างแดนนะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 18 กันยายนนี้เวลา 10 น.ถึง 13 น.ที่ Amnesty for Women 22767 Hamburg Altona นั่นเองนะคะขอเชิญชวนทุกท่านทุกคนค่ะ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้นะครับอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านรายการของเราส่งเข้ามาได้ครับผ่านอีเมล address thaioversea1@gmail.com ครับ
หรืออยากจะเข้าไปติดตามชมรายการของเราย้อนหลังเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ YouTube นะคะได้พิมพ์คำว่า Thailand Report และตามด้วยวันเดือนปีที่คุณผู้ชมอยากจะติดตามรับชมค่ะและอีกหนึ่งช่องทางเข้าไปได้นะคะสามารถติดตามชมได้ทางช่อง Bangkok TV ในเครือเจริญเคเบิลทีวีและรับชมได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Thailand Report ของเราประจำวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย